เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2566 เทศบาลเมืองควนลัง โดยนายสมบูรณ์ปัญญาธนกร นายกเทศมนตรีเมืองควนลัง ลงนามความร่วมมือกับคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยศาสตราจารย์ ดร.ทันตแพทย์หญิง ชิดชนก ลีธนกุล ผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศสำหรับสุขภาพช่องปาก และคณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 12 โดยนายแพทย์วีรพันธ์ ลีธนกุล ผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 12 และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่ โดยนายรัตนฤทธิ์สุวรรณรัตน์ สาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่ เพื่อสร้างความเข้มแข็งต้นแบบในการเสริมสร้าง ป้องกัน และรักษาสุขภาพในช่องปาก แก่ประชาชนชุมชนควนสันติ เทศบาลเมืองควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา บันทึกข้อตกลงมีกำหนดเวลา 3 ปี โดยทุกฝ่ายจะร่วมสนับสนุนทรัพยากร ทั้งด้านบุคลากร ตลอดจนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ สถานที่ในการดำเนินโครงการ โดยมีเป้าหมายสำคัญ คือการเกิดชุมชนตัวอย่างในการดูแลสุขภาพในช่องปากของชุมชน เกิดการพัฒนานวัตกรรม งานวิจัย การเรียนรู้ การจัดระบบบริการสุขภาพ และงานด้านต่างๆ โดยอาศัยการทำงานแบบมีส่วนร่วมของชุมชน ในการส่งเสริมการดูแลสุขภาพช่องปากที่ดี และในวันเดียวกัน ได้มีการให้บริการทางทันตกรรม ตรวจสุขภาพช่องปาก ตรวจประเมินรอยโรคในช่องปาก คัดกรองรอยโรคในช่องปาก เช่นมะเร็งในช่องปาก ถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน แก่ประชาชนที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป ที่มัสยิดยาบารุสลาม ควนสันติ หมู่ที่ 1 ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา